สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพาชมนะคะ เฟิร์นของคุณยายนะ ที่คุณยายปลูกไว้ อันนี้คุณยายปลูกไว้เจ้าสี่กระถางนี้นะสี่กระถางนี้โดยการที่คุณยายเอามา ผ่าเป็นต้นหนึ่งผ่าเป็นสี่ต้นนะแล้วคุณยายก็เพาะไว้ดูมันก็งามไม่เหมือนกันนะ บางกระถางก็งาม ทั้งที่มันก็มาจากต้นเดียวกันนะ คุณยายผ่าเป็นสี่ต้นเลยนะ แล้วก็เอามาชำไว้นะคะ ได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเจ้าต้นใหญ่ ต้นนี้นะเพื่อนเกือบ10 ปีแล้วนะคะ เนี่ยคุณยายปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่คุณยายสะสมมา10กว่าปีก็มีนะ10 กว่าปี20 กว่าปีก็มีนะ นะคะอันนี้เป็นด้านหลังนะ เดี๋ยวคุณยายพาไปดูด้านหน้า แล้วก็อันนี้เป็นต้นแก้วนะ ต้นแก้ว แก้วก็จะมีให้ดอกทั้งปีเลยนะ อันนี้มันล่มไป นะล่มไป เจ้านี้ก็จะเป็นเฟิร์นใบมะขามนะ เป็นเฟิร์นใบมะขาม แล้วก็ อันนี้ก็เป็นจะใบชะพูนะ เป็นใบชะพู ใบชะพูนะ ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะ แต่เขาจะเป็นไม้เลื้อยนะ ถ้าเราไม่ใส่กระถางหรืออะไรอ่ะเขาปลูกกระดินอ่ะเขาจะไปเร็วมากเลย อันนี้คุณยายบังคับเขานะ ให้อยู่ในกระถาง นะ ให้อยู่ในที่ที่ควรอยู่ ไม่งั้นเขาจะไปแบบว่าเลื้อยไปเรื่อยเลย แล้วก็ทำให้เราไม่กล้าเก็บกินนะมันอยู่กับเรี่ยราดกับดินอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าปลูกแบบเนี้ย เหมือนกับทำให้เราเก็บกินได้สะดวกนะคะ เป็นสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะพามาชมกอไผ่ของยายนะ กอไผ่ของยายดู หน้านี้หน้าฝนนะ ทั่วๆไปก็จะเป็นกอไผ่มันก็จะให้หน่อเนาะ ให้หน่อ ให้หน่อเต็มเลยนะเนี่ยเดี๋ยวคุณยายต้องมาเอาออกนะ เพราะว่าคุณยายไม่สามารถที่จะให้เขาเกิดขึ้นได้โตนะ เพราะว่าถึงเวลาต้องเก็บเลย เพราะว่าเนื้อที่ของบ้านคุณยายมันจำกัดแล้วนะ คือจำกัดแล้วเนี่ย ถ้าปล่อยเขา โดยไม่ตัดเขาตั้งแต่ที่เขาเป็นหน่อไม้นะเขาก็จะสูง แล้วก็ทำให้เกะกะบ้านด้วยนะ ก็ขึ้นนะหน้าฝนนะเนี่ยหน้าฝนเขาจะขึ้นเยอะมากเลยนะ เนี่ย แต่คุณยายก็จะปลูกไว้เพื่อที่ว่าจะเอาหน่อด้วยนะ เอาหน่อเขา นะ อันนี้กอเดียวนะฮะอันนี้กอเดียว เพราะว่าเนื้อที่คุณบ้านคุณยายก็กอเดียวก็เกือบ ไปครึ่งบ้านแล้วนะเนี่ย นี่ได้แล้วฮะเนี่ยเดี๋ยวต้องมา ตัดนะ ต้องหาที่ตัดมาตัดเขานะ วันนี้คุณยายก็พาชมสวนนะยามเย็น ตอนเย็นแล้วเนี่ย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าต้นเศรษฐีวินสันนะ เศรษฐีวินสัน เพราะว่ามันจะมีทั้งด่างและไม่ด่างนะ แต่ว่าอันนี้ของคุณยายไม่ด่าง อันนี้มาจากต้นใหญ่นะ อันนี้มาจากต้นใหญ่เลยนะ ต้นใหญ่เลยอ่ะ ต้นมันจะประมาณ5สูง5 เมตรเลยนะ อันนี้คุณยายตัดต้นมาทำใหม่นะ จ้ะ อันนี้เนี่ย อันนี้ก็จะปลูกไล่ๆกันนะ ปลูกไล่ๆกันเลยเนี่ย เจ้าเฟิร์นข้าหลวงนะ เฟิร์นข้าหลวง เดี๋ยวคุณยายจะจัดเป็นสวนนะ เป็นสวนสำหรับเฟิร์นข้าหลวงโดยเฉพาะเลย มันต้องใช้เนื้อที่เยอะนะ เพราะว่าแต่ละต้นมันก็เนื้อที่มันต้องใช้เนื้อที่เยอะมากเลย เดี๋ยวคุณยายต้องนั่น เพราะว่ามันเหลืออีกหลายต้นที่คุณยายยังไม่เอามาเข้าพวกกัน นะ อันนี้ก็จะเป็น พลูด่างนะ จะเป็นพลูด่างเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ เดี๋ยวคุณยายนึกออกก่อนนะ เงินไหล อันนี้จะเป็นเงินไหลนะ ตระกูลเงินไหลนะ ก็จะมีหลายอย่างนะ หลายอย่างมากมาย อันนี้คุณยายก็ ปลูกทิ้งๆไว้นะ นึกอยากเอาไปใส่แจกันก็เอาไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปลูกไว้ทิ้งๆไว้ อันนี้เป็นเฟิร์นใบมะขามนะ เฟิร์นใบมะขาม ก็จะประมาณนี้นะ เอาละวันนี้คุณยายพามาชมอันนี้ก่อนนะ พามาชมสวนเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวคุณยายก็จะพาเดินรอบบ้านต่อไปนะคะ ติดตามต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวนะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายแป๊บนึงนะคะ